ถ่ายแล้วนี่
พุ่มสลับไหมพี่
อย่างมึนอะ ช็อตที่ห้ามตัดออกครับ
เห็นเองเนี่ยน่ะ
เห็นหน้านึง
กล้องหลังน่ะอันนี้มันไม่เห็นพี่กล้วยเลยนะ
นะป๊อก
เยี่ยมมานั่งแทนผมดิ
มันลงล็อกบ่ มีล็อกวะ
หันตรงไปข้างบนนะ
ขยับมาที่เดิมมึงเองอะ
เอียง
เอียงไหมวะ
เอียง
โอ้ยมีสัญญาณมาอีกแล้ว โอ้ชัดแจ๋วที่นี่แหละ
เนียน
พอแล้ว
นายยืนข้างบนเลยล็อกล็อกล็อกยืนได้ไหม
เดี๋ยวนั่งดูก่อนนี่
มันเห็นกล้องมันกำลังใจ
เอียงเอียง
ต้องยืน
ใช่ ต้องยืน
เฮียก็จะยืนอยู่ไหม
เอาไม่พายไม่ต้องถือหรอก
โอ้คำแล้วเนาะ มึงให้กูคำบ่
ถือก็ไม่ได้แบบไม่หลุดหรอก
ฮะ ไม่รู้อยู่คอ
รู้ได้อยู่
เสียง
กูยังหายใจไม่ทั่วท้องเลย50คนเดียวเมื่อกี้นี่
เอาตี น้าก็อยากโกหกตัวเองตี
อะไรนะ
อย่าโกหกตัวเองเหนื่อยก็ยก
น้าก็อยากโกหกตัวเองตี
อะไรนะ
อย่าโกหกตัวเองไง
ตี 40ก็พอแล้ว40 30ก็พอแล้ว
เหนื่อยก็ยก
น้าไปเอา50มันก็เหนื่อยตัวเองตัวเนาะ
คำสั่งมายืนยิ้มอยู่ข้างหลังน่ะมึงเห็นไหมนั่นน่ะ
นานไหม
<laughs> bye bye กูเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้นี่ข้างหลังบอก bye bye ฮะ
เห็นไหมเห็นไหม
เออมีเยอะ
ลง
บางกล้องไง ก็ยึดจังสิ
พอดีแล้วพอดีแล้ว
มา
ได้แล้วได้แล้ว
กูอาจจะยืนไหวไหมนี่
ไหว
พวกกูแม่ง
ไม่ค่อยได้ยืนด้วยใช่ไหม
มึงจับ
มันยืนยากมากเลยนะ
นั่งทองผ่าน
อัลเตอร์แมน ชีวิตเริ่มต้นตอนนั้น
นั่นเห็นไหม พ่อเองบอก50นิดเดียวอึดดึงอึบเดียว ฮะ ซ้ายขยับมา เข้ากลางนิดนึงซ้ายขยับช่วยขวาหน่อย ขวาชิดเลยขวานั่งชิดแคมเลย ดีมาก
กิน โอ้เจ็บจี๊ด
เอายังวัยรุ่นฟันน้ำนมข้างหลังโอ้แบงค์ด้วยนี่หว่า <laughs> วัยรุ่นฟันน้ำนม โอ้ เหนื่อยจริงเฮียดึงคนเดียวแข่งปักไอ้ชาติกูบอกคนเดียวอะอยู่ข้างหน้าน่ะ ไม่ไปเลยเลย50ก็ได้ ครับผม
หมดแล้ว หมดแล้วโอ้มันติด
เอายังอุ้มโอเคยัง
มีโกโปรด้วย
โอ้อุ้มพยักหน้าเจม แบงค์โอเคยังไม่ต้องพูดหรอก เอานะครับ50 50คู่แล้วอยู่นะครับดึงยาวๆไม่ต้องรีบรีบมันจะเหนื่อย ดึงเอาแรงครับดึงเอาแรงไม่ได้ดึงแข็ง รู้เรื่อง
รู้เรื่องมา
พร้อมลงพาย
โอ้
พร้อมครับจุ่มไปเลยครับจุ่มไปเลย